สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องสื่อการเรียนรายวิชา การเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงาน รหัสทรศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดจำนวนสามหน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษา ตอนต้น กศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดยนางสาวปองทิพย์ลิ่มสุวรรณ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลบ้านสวน และนายครรชิต แสงเขียว ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองข้างคอก เรามาเริ่มสาระที่ห้าเลยนะครับ การประเมินผลโครงงาน ความหมายของการประเมินผลการประเมิน การประเมินหมายถึงกระบวนการตัดสินคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามตัวชี้วัด โดยการเปรียบเทียบกับเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ดังนี้ การประเมินโครงการจึงหมายถึงการตัดสินคุณค่าของโครงการ โดยเก็บข้อมูลจากตัวชี้วัดที่กำหนดขึ้น และนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์หรือมาตรฐาน เพื่อแสดงถึงความสำเร็จของโครงการ จากความหมายดังกล่าว จะเห็นได้ว่าการประเมินต้องเกี่ยวข้องกับคำสามคำคือ ตัวชี้วัด เกณฑ์ และมาตรฐาน ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน จึงขออธิบายความหมายของคำทั้งสามคำดังนี้ ตัวชี้วัด หมายถึงตัวประกอบ ตัวแปร หรือค่าที่สังเกตได้ ซึ่งได้บ่งบอกถึงสถานภาพหรือสะท้อนลักษณะ หรือผลของการดำเนินงาน เกณฑ์ หมายถึง ระดับที่แสดงถึงความสำเร็จของการดำเนินงาน หรือผลที่ได้รับ มาตรฐาน หมายถึง ระดับการปฏิบัติที่แสดงถึงความสำเร็จ อันเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป ผู้ที่ทำหน้าที่ประเมินผลโครงงานสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง ผู้ประเมินภายใน ได้แก่ ผู้ประเมินที่เป็นบุคคลที่ปฏิบัติงานในโครงการนั้น ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับชอบต่อโครงงานทั้งโดยตรง สอง ผู้ประเมินภายนอก ได้แก่ ผู้ประเมินที่เป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ปฏิบัติงานในโครงงาน และไม่มีส่วนในการดำเนินการของโครงงาน นั้นโดยตรง ซึ่งอาจเป็นบุคคลจากหน่วยงานอื่น ภายใต้สังกัดเดียวกัน แต่อยู่ภายโครงงาน หรืออาจเป็นบุคลากรจากสังกัดอื่นภายนอกก็ได้ ประโยชน์ของการประเมินโครงงาน หนึ่ง ทำให้ทราบข้อบกพร่องและความสำเร็จของโครงงาน สอง ทำให้มีการปรับปรุงแก้ไขตลอดเวลาที่กำลังปฏิบัติงาน สาม ผู้ปฏิบัติงานมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานด้วยความตั้งใจเสียสละและจริงใจ สี่ ทำให้บุคคลอื่นทราบว่าโครงงานได้รับความสำเร็จหรือล้มเหลว ถ้าสำเร็จก็จะนำไปเป็นแบบอย่างต่อไป ถ้าล้มเหลวก็จะทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด และหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงต่อไป องค์ประกอบของเกณฑ์การประเมินผลงาน หนึ่ง วางแผนการทำโครงงาน สอง วิธีการดำเนินงานโครงงาน สาม สรุปผลการดำเนินโครงงาน สี่ การนำเสนอโครงงาน แนวทางประเมินโครงงาน หนึ่ง ประเมินในหัวข้อต่างๆ เช่น การแสดงออก ความรู้ ความคิด ความสามารถ ทักษะคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม กระบวนการเรียนรู้ กระบวนการทำงาน ผลผลิต แฟ้มสะสมงาน ผลงานการทดสอบ สอง ประเมินผลโดยใช้ ผู้สอน ผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อน เป็นผู้ประเมิน สาม ระยะเวลาในการประเมิน อาจประเมินเป็นระยะระยะ เช่น ก่อนการทำโครงงาน ขั้นเตรียมการ ระหว่างทำโครงงาน หลังทำโครงงาน โดยใช้วิธีการต่างๆ ประเมิน เช่น การสังเกต สัมภาษณ์ ตรวจรายงาน ตรวจผลงาน ทดสอบ จัดนิทรรศการแสดงผลงาน คำชี้แนะก่อนการประเมินผลการทำโครงงาน ครูผู้ประเมินการทำโครงงาน นักเรียนแต่ละกลุ่ม โดยใช้แบบประเมินแผนผังโครงงาน พิจารณาตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ชื่อเรื่อง แสดงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สอง ชื่อเรื่อง มีความสัมพันธ์กับเนื้อหาคำถาม มีการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิด สาม สมมติฐาน มีการแสดงถึงพื้นฐานความรู้เดิม สี่ วิธีการ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา เหมาะสมสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายและเนื้อหา ห้า แหล่งศึกษา สามารถค้นคว้าคำตอบได้ หก วิธีการนำเสนอ ชัดเจน เหมาะสมกับเนื้อหาและเวลา เจ็ด การวัดและประเมินผลโครงงาน ครูควรทำกำหนดเกณฑ์และตารางการวัดผล ให้ครอบคลุมทุกขั้นตอนของการทำกิจกรรม และชัดเจนก่อนลงมือทำ เพื่อกระตุ้นการทำงาน ดังตัวอย่างแบบต่างๆ ตัวอย่างแบบประเมินผลงาน กรณีโครงงานช่างประดิษฐ์ หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ชื่อผู้ทำโครงงาน สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า เกณฑ์ประเมิน ห้า หมายถึง ผลงานดีมาก สี่ หมายถึง ผลงานดี สาม หมายถึง ผลงานปานกลาง สอง หมายถึง ผลงานควรปรับปรุง หนึ่ง หมายถึง ผลงานไม่สมบูรณ์ พฤติกรรมที่แสดงออก หนึ่ง ผลงานเสร็จตามเวลา สอง ผลงานมีความเหมาะสม คุ้มค่า สาม ผลงานมีความสมบูรณ์ ประณีต สวยงาม สี่ ผลงานนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ห้า ผลงานมีการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เกณฑ์การให้คะแนน ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับทำโครงงาน โครงงานคือ งานวิจัยเล็กๆสำหรับนักเรียน เป็นการแก้ปัญหา หรือข้อสงสัย หาคำตอบโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หากเนื้อหาหรือข้อสงสัยเป็นไปตามรายวิชาใด จะเรียกว่าโครงงานในรายวิชานั้นๆ หนึ่ง สำหรับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้คือ เมื่อนักเรียนเกิดปัญหานักเรียนก็ตอบ สอง ปัญหาชั่วคราว ตั้งสมมติฐาน นักเรียนออกแบบการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือไม่ สาม ทำการทดลองหรือศึกษาค้นคว้าเพื่อสรุปผล หน้าผลที่ได้ไปใช้ประโยชน์ ในการที่นักเรียนจะทำ สี่ โครงงานวิชาใดนักเรียนจะต้องเป็นผู้เลือกหัวข้อ ที่จะศึกษาค้นคว้าดำเนินการวางแผนออกแบบ ห้า ประดิษฐ์ สำรวจ ทดลอง เก็บรวบรวมข้อมูล รวมทั้งการแปลผลสรุปผล และการนำเสนองาน หก โดยตัวนักเรียนเอง อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นเพียงผู้ดูแลให้คำปรึกษา ตัวอย่างเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน การประดิษฐ์สิ่งของจากขวดพลาสติก ในการจัดทำโครงงานนั้น ให้นำทฤษฎีของการทำงาน และมีอุปกรณ์ในการทำงานมาโดยสามารถหาได้ตามทั่วไป และเป็นการนำขวดพลาสติกที่เหลือใช้ มาทำการสร้างสรรค์งานที่มีประโยชน์ โครงงานการประดิษฐ์ แจกันดอกไม้ จากขวดพลาสติก ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ ความหมายของการประดิษฐ์คือ ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบ โครงสร้าง หรือกลไกของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิต การศึกษาหรือปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น หรือทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม พลาสติก เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้น ใช้แทนวัสดุธรรมชาติบางชนิด เมื่อเย็นลงก็จะแข็งตัว เมื่อถูกความร้อนก็อ่อนตัว บางชนิดแข็งตัวถาวร มีหลายชนิดเช่น ไนลอน ยางเทียม ใช้ทำสิ่งต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ภาชนะ ส่วนประกอบเรือ หรือรถยนต์ พลาสติกเจ็ดประเภท ในปัจจุบันได้มีการรณรงค์ การนำวัสดุต่างๆมารีไซเคิล เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งรวมไปถึงการนำพลาสติกต่างๆไปรีไซเคิลด้วย สมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกแห่งอเมริกัน ได้กำหนดสัญลักษณ์ตามมาตรฐานของพลาสติกยอดนิยม กลุ่มต่างๆที่สามารถนำมาหมุนเวียนหรือที่เรียกว่ารีไซเคิล ไว้เจ็ดประการหลักๆโดยหากพลาสติกใดสามารถนำมารีไซเคิล ก็จะนำรหัสอันประกอบด้วยลูกศรสามตัว วนเป็นสามเหลี่ยม รอบๆตัวเลขตัวหนึ่ง ดังแสดงในรูปภาพ อย่างไรก็ตามก่อนจะทราบ รายละเอียดของพลาสติกทั้งเจ็ดประเภท เรามาทำความรู้จักความหมายคร่าวๆก่อนว่า พลาสติกคืออะไร พลาสติกจัดเป็นวัสดุโพลิเมอร์ ที่จะเป็นสารอินทรีย์ที่มีลักษณะเป็นสาย โซ่ยาวๆแต่ไม่สามารถมองเห็นเป็นสายโซ่ได้ ด้วยตาเปล่า ซึ่งสายโซ่ดังกล่าวประกอบด้วยหน่วยย่อยๆ ที่เรียกว่า มอนอเมอร์ พอลิเมอร์สามารถสังเคราะห์ได้จากกระบวนการพอลิเมอไรเซชัน ของมอนอเมอร์ โดยใช้แหล่งวัสดุดิบจากปิโตรเคมีเป็นหลัก พลาสติกมีหลายชนิด สามารถนำใช้แทนวัสดุธรรมชาติ ได้หลายอย่างเช่น พอลิไวนิลคลอไรด์ ใช้ผลิตท่อ พี วี ซี พอลิเอทิลีนเทเรฟาย เลต ใช้ผลิตขวดพลาสติกน้ำดื่มและพอลิสไตรีนใช้ผลิตพลาสติกบรรจุต่างๆเช่นช้อนพลาสติกเป็นต้น เมื่อพลาสติกโดนความร้อนจะเป็นอย่างไร เมื่อพลาสติกโดนความร้อนจะสามารถ จะแสดงคุณสมบัติสองแบบหลักๆคือ หนึ่ง พลาสติกจะแข็งตัวถาวรไม่ว่าจะถูกความร้อนมากแค่ไหนก็ตาม จะทำให้สามารถหลอมขึ้นมาใหม่ตามที่ต้องการได้ซึ่งจะเรียกพลาสติกกลุ่มนี้ว่า เทอร์โมเซตติ้ง และ พลาสติกจะเกิดการอ่อนตัวเมื่อถูกความร้อน และจะกลับไปแข็งตัวเมื่อพลาสติกเย็นขึ้น ทำให้สามารถนำไปหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ ซึ่งจะเรียกพลาสติกแสดงคุณสมบัติแบบนี้ว่าเทอร์โมพลาสติก ซึ่งพลาสติกที่สามารถนำมารีไซเคิลได้คือ พลาสติกประเภท เทอร์โมพลาสติก พลาสติกรีไซเคิลทั้งเจ็ดประเภท พลาสติกหมายเลขหนึ่งมีชื่อว่า พอลิเอทิลีนเฟเรททาเลต หรือที่รู้จักกันดีว่าแพ็ค เป็นพลาสติกใสแข็ง ทนแรงกระแทกดีไม่เปราะแตกง่าย และกันแก๊สซึมผ่านดี ใช้นำขวดพลาสติกน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืชเป็นต้น สามารถนำมารีไซเคิลเป็นเส้นใยสำหรับทำเสื้อกันหนาว พรม และใยสังเคราะห์สำหรับยัดหมอนเป็นต้น พลาสติกหมายเลขสองมีชื่อว่า พอลิเอทิลีน ความหนาส่วนสูง หรือที่เรียกแบบย่อว่า เอส ดี พี ซี อี เป็นพลาสติกที่เหนียวและแตกยาก ค่อนข้างแข็งแรง แต่ยืดได้มาก ทนทานต่อสารเคมีและสามารถขึ้นรูปทรงต่างๆได้ง่าย ใช้นำขวดนม ขวดน้ำ และบรรจุภัณฑ์สำหรับน้ำยาทำความสะอาด ยาสระผมเป็นต้น สามารถนำมารีไซเคิลเป็นขวดน้ำมันเครื่อง ท่อ ลังพลาสติก ไม้เทียม เป็นต้น พลาสติกหมายเลขสามมีชื่อว่า พอลิไวนิลคลอไรด์ หรือที่รู้จักกันว่า พี วี ซี ใช้ทำท่อน้ำประปา สายยางใส แผ่นฟิล์มสำหรับห่ออาหาร แผ่นพลาสติกสำหรับทำประตู หน้าต่าง หนังเทียม เป็นต้น สามารถนำมารีไซเคิลเป็นท่อน้ำประปา หรือรางน้ำสำหรับการเกษตร กรวยจราจร เฟอร์นิเจอร์ ม้านั่งพลาสติก ตลับเทป เคเบิล แผ่นไม้เทียม เป็นต้น พลาสติกหมายเลขสี่มีชื่อว่า พอลิเอทิลีน ความหนาแน่นต่ำ สามารถเรียกแบบย่อว่า เอ ดี พี อี เป็นพลาสติกที่มีความนิ่มเหนียว ยืดตัวได้มาก ใสทนทาน แต่ไม่ค่อยทนต่อความร้อน ใช้ทำฟิล์มห่ออาหารหรือห่อของ ถุงใส่ขนมปัง ถุงเย็นสำหรับบรรจุอาหาร สามารถนำมารีไซเคิลเป็นถุงดำสำหรับใส่ขยะ ถุงหูหิ้ว ขยะ กระเบื้องปูพื้น เฟอร์นิเจอร์ แท่งไม้เทียม เป็นต้น พลาสติกหมายเลขห้ามีชื่อว่า พอลิโพรลีน หรือเรียกย่อๆว่า พี พี เป็นพลาสติกที่มีความใสทนทานต่อความร้อน คงรูป เหนียว และทนแรงกระแทกได้ดี นอกจากนี้ยังทนต่อสารเคมีและน้ำมัน ใช้ทำพัสดุบรรจุภัณฑ์อาหาร เช่น กล่อง ชาม จาน ถัง ตะกร้า กระบอกใส่น้ำแช่เย็น ขวดซอส แก้วโยเกิร์ต ขวดบรรจุยา สามารถนำมารีไซเคิลเป็นกล่องแบตเตอรี่ในรถยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์ เช่น กันชน และกรวยสำหรับน้ำมัน ไฟท้าย ไม้กวาดพลาสติกแปรง เป็นต้น พลาสติกหมายเลขหกมีชื่อว่า พอลิสไตรีน หรือที่เรียกย่อว่า พี เอส เป็นพลาสติกที่มีความใส แต่เปราะและแตกง่าย ใช้ทำภาชนะบรรจุของใช้ต่างๆ หรือโฟมใส่อาหารเป็นต้น สามารถนำมารีไซเคิล เป็นไม้แขวนเสื้อ กล่องวิดีโอ ไม้บรรทัด กระเบาะเทอร์โมมิเตอร์ แผงสวิตช์ไฟ ชนวนความร้อน ถาดใส่ไข่ หรือเครื่องมือใช้ต่างๆได้ พลาสติกหมายเลขเจ็ด นั้น มิได้มีการระบุชื่อจำเพาะ แต่ไม่ใช่พลาสติกชนิดใดชนิดหนึ่ง ในหกที่ได้กล่าวมาข้างต้น แต่เป็นพลาสติกที่นำมาหลอมใหม่ได้ ดังนั้น ขยะพลาสติกจึงไม่นำ ไปทิ้งรวมกัน ที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ขยะสด ขยะที่สามารถเผาได้ ขยะที่ไม่สามารถเผาได้เป็นต้น แต่ควรแยกทิ้งโดยแยกประเภท ของขยะพลาสติก และล้างทำความสะอาดก่อนนำไปทิ้ง เพื่อที่จะได้นำขยะพลาสติกเหล่านี้ไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไป เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลก ห้าจุดสอง กระบวนการทำโครงการ สิบ ขั้นตอนการทำโครงงานอย่างง่าย หนึ่ง กำหนดแนวทาง การทำโครงงานจากการสังเกตจากสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว สอง ระบุจุดมุ่งหมาย ของโครงงานในรูปแบบปัญหา การระบุปัญหาหรือ การศึกษาสถานการณ์ ข้อเท็จจริง อาจอยู่ในรูปแบบข้อความ เพลง ตาราง กราฟ รูปภาพ ตามที่กำหนดให้หรือตามความสนใจ สาม ค้นคว้าจากข้อมูล เกี่ยวกับข้อหัวข้อโครงงาน จากหนังสือ ตำรา เอกสาร บทความ อินเทอร์เน็ต วารสารต่างๆ หรือค้นจากงานวิจัยที่ผู้วิจัยไว้แล้ว สี่ ตั้งสมมติฐาน คือ การคาดคะเนคำตอบล่วงหน้า ก่อนทำการทดลอง โดยการสังเกต ความรู้ หรือประสบการณ์เดิม เป็นพื้นฐาน ห้า ออกแบบวิธีการดำเนินงานโครงงานอย่างละเอียด ได้แก่ แนวทางการศึกษาค้นคว้า วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ วิธีการสำรวจ รวบรวมข้อมูล วิธีการประดิษฐ์ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล และการวางแผนปฏิบัติงาน เช่น การกำหนดระยะเวลาในการทำงาน ทำงานแต่ละชิ้นขั้นตอนเป็นต้น หก ดำเนินการทำโครงงานเพื่อรวบรวมข้อมูล ขั้นนี้เป็นการ ลงมือสร้าง ทดลอง หรือศึกษาเรื่องที่สนใจ เจ็ด บันทึกผลการปฏิบัติโครงงาน แปด สรุปผลจากข้อมูล เพื่อตอบว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้ถูกต้องหรือไม่ ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ หรือสรุปเป็นการสรุปที่ ให้ได้ใจความสั้นๆ หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการย่อความ ความผลและทดลองนั้น เก้า เมื่อนักเรียนนำการทำโครงงาน จบครบทุกขั้นตอนที่ต้องทำคือการเขียนรายงาน ขั้นตอนทั้งหมดของโครงงาน การเขียนรายงานโครงงานเป็นการนำเสนอผลงาน การนำการเป็นการเอกสาร ซึ่งการเขียนรายงาน โครงงานการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เป็นวิธีสื่อความหมายที่มีประสิทธิภาพ วิธีหนึ่ง เพื่อให้คนอื่นๆ ได้เข้าใจแนวความคิด วิธีดำเนินงาน การศึกษาค้นคว้าข้อมูล ผลที่ได้ ตลอดจนข้อสรุปและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงงานนั้น สิบ เผยแพร่และนำเสนอผลงาน ที่ได้ศึกษาความรู้สำเร็จแล้ว ให้ผู้อื่นได้รับรู้และเข้าใจ อาจทำได้ในแบบต่างๆ เช่น การนำแสดงรูปแบบนิทรรศการ ซึ่งมีทั้งการจัดแสดงและการอธิบายด้วยคำพูด หรือในรูปแบบการบรรยายงานปากเปล่า ไม่ว่าจะนำเสนอผลงานจะอยู่ในรูปแบบใด ควรครอบคลุมประเด็นสำคัญคือ มีความชัดเจนเข้าใจง่าย และถูกต้องในเนื้อหา ห้าจุดสาม ผลงาน การเขียนรายงานโครงงาน การเขียนรายงานโครงงาน เป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอผลงานของโครงงาน ที่ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าตั้งแต่ต้นจนจบ การกำหนดหัวข้อในการเขียนรายงาน โครงงาน อาจไม่ระบุตายตัวเหมือนกันทุกโครงงาน ส่วนประกอบของหัวเรื่องในรายงานต้องเหมาะสมกับประเภทของโครงงาน และระดับชั้นของผู้เรียน องค์ประกอบของการเขียนรายงานโครงงาน แบ่งกว้างๆเป็น สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง ส่วนปกและส่วนต้น ส่วนปกและส่วนต้นประกอบด้วย หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ชื่อผู้ทำโครงงาน ชั้น โรงเรียน และวันเดือนปีที่จัดทำ สาม ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา สี่ คำนำ ห้า สารบัญ หก สารบัญตาราง หรือภาพประกอบถ้ามี เจ็ด บทคัดย่อสั้นๆ ที่บอกเค้าโครงเรื่องย่อๆ ซึ่งประกอบด้วยเรื่อง วัตถุประสงค์ วิธีการศึกษา ระยะเวลา และสรุปผล กิตติมากรรมประเพประกาศ เพื่อแสดงความขอบคุณ บุคคล หรือหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ หรือมีส่วนเกี่ยวข้อง สอง ส่วนเนื้อเรื่อง ส่วนเนื้อเรื่องประกอบด้วย หนึ่ง บทนำ บทความเป็นมา ความสำคัญของโครงงาน บอกเหตุผล หรือเหตุจูงใจในการเลือกหัวข้อโครงงาน สอง วัตถุประสงค์ของโครงงาน สาม สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า สี่ การดำเนินงาน อาจเขียนเป็นตาราง แผนผังโครงงาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามหัวข้อเรื่อง ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน และพิสูจน์คำตอบ สมมติฐาน ตามประเด็นที่กำหนด ดังตัวอย่างการเขียนโครงงานผังโครงงานต่อไปนี้ ในแผนโครงงานทำให้เห็นระบบการทำงานอย่างมีเป้าหมาย มีการวางแผนการทำงาน จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ต้องการทราบคือหัวข้อย่อย หรือคำถามย่อยของหัวข้อโครงงาน ถ้ามีมากกว่าหนึ่งข้อ ก็จะเรียงตามลำดับหัวข้อ พร้อมทั้งบอกสมมติฐาน วิธีศึกษา และแหล่งศึกษาค้นคว้า ตามแผนผังให้ครบทุกข้อ สิ่งที่ต้องการทราบ สมมติฐาน วิธีการศึกษา แหล่งศึกษา แหล่งข้อมูล หัวข้อ ย่อยจากหัวเรื่องของโครงงานที่ต้องการหาคำตอบ การตอบคำถามล่วงหน้า ค้นคว้า สอบถาม สัมภาษณ์ สังเกต ศึกษาโดยการดู ฟัง จากสื่อชนิดต่างๆ เอกสารหนังสือ สถานที่บุคคล ห้า สรุปผลการศึกษา เป็นการอธิบายคำตอบที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า ตามหัวข้อย่อยที่มีการทราบว่าเป็นไป สมมติฐานหรือไม่ หก อธิบายผล บอกประโยชน์หรือคุณค่าของผลงานที่ได้ และบอกข้อจำกัดหรือปัญหาอุปสรรคถ้ามี พร้อมทั้งบอกข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้า โครงงานลักษณะใกล้เคียงกัน สาม ส่วนท้าย ส่วนท้ายประกอบด้วย หนึ่ง บรรณานุกรม หรือเอกสารอ้างอิง หรือเอกสารที่ใช้ค้นคว้า ซึ่งมีหลายประเภท เช่น หนังสือ ตำรา บทเรียน หรือคอลัมน์ ซึ่งจะมีการเขียนบรรณานุกรมต่างๆ เช่น หนังสือ เช่น นามสกุล หนังสือ สถานที่พิมพ์ หนังสือพิมพ์ ปีที่พิมพ์ บทความในวารสาร ชื่อผู้เขียน ชื่อบทความ ชื่อวารสาร ปีที่หรือเล่มที่ วันเดือน ปี คอลัมน์จากหนังสือพิมพ์ ชื่อผู้เขียน ชื่อคอลัมน์ ชื่อเรื่องคอลัมน์ ชื่อหนังสือพิมพ์ วัน เดือนปี หน้า สอง ภาคผนวก เช่น โครงร่าง โครงงาน ภาพกิจกรรม แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ ตัวอย่างแบบประเมินโครงงาน ตัวอย่างแบบประเมินความพึงพอใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายนะครับ ในรายวิชาการเรียนรู้ด้วยวิธีโครงงาน ขอให้นักศึกษานะครับ ก็ไปทำรายงาน และก็ทำทดสอบย่อยต่างๆนะครับ ที่คุณครูได้รับมอบหมายให้ทำในแต่ละวิชานะครับ ก็พบกันในโอกาสหน้าในรายวิชาต่อไปนะครับ สวัสดีครับ